สวัสดีครับ วันนี้เอาเหรียญพระอาจารย์ฝั่นนะครับ ปีรุ่นสามสิบสองนะครับ ปี สองห้าหนึ่งห้า นะครับ หน้าหน้าเหรียญจะเขียนว่าวัดป่าถ้ำขามนะครับ พระอาจารย์ฝั่น อาจารย์ อันนี้รุ่นนี้เนี่ยลูกศิษย์สร้างเนื่องในเพื่อสมทบทุน สร้างวัดวัดไทยที่ออสเตรเลียนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ ยันตัวนี้ยันตรงนี้จะออกเป็นยันอักขระของทางขอมขอมลาวนะครับ ก็เดี๋ยวลองส่องดูธรรมชาติพระเหรียญทองแดงปีหนึ่งห้านะครับ ก็เนื้อทองแดงสำหรับเหรียญนี้ก็กลับแล้วนะครับ กลับกลับเป็นแดงเข้มแล้วนะครับ อาจารย์ฝั่น เม็ดตากลมเลยนะครับ วัดป่าถ้ำขาม ปีหนึ่งห้าก็ต้องตัดครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดตัดครึ่งใบแล้วก็มีฉีกนะครับ ตามธรรมชาติเหรียญ เครื่องเอ่อที่สร้างปีหนึ่งห้า ครับ ด้านข้างรอยตัด ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญรุ่นนี้ หูเจาะจะปิ้นจะปิ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ตั้งสูงเลยนะครับ แล้วก็ขอบเหรียญด้านนี้ก็จะยก นะครับ มีรอยยก ก็คือปิ้นปิ้นหลังฝั่งนี้ค่อนข้างสูง นะครับ อันอื่นก็ปกติ นะครับ ตัวอักษร อักขระต่างๆก็ เหรียญแท้นะครับ ค่อนข้างตั้งฉากขึ้นเป็นเป็นแท่งขึ้นมานะครับ ถือว่าดูง่าย นะครับ เหรียญรุ่นสามสองยังไม่ไม่แพงนะครับ พันต้น เนื้อทองแดง อาจารย์ฝั่น ขอบคุณครับ